สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศร้อนในเดือนเมษายน เป็นฤดูที่มีมะม่วงเนี่ยออกมาสู่ท้องตลาดมาก ติดติดผลเยอะในสำหรับสวนที่ติดดกๆนะครับ วันนี้ก็เหมือนที่เคยบอกไว้ จะมารีวิวมะม่วง สายพันธุ์หนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวฮะ ชื่อมะม่วงแก้มแดง บางบางบางที่อาจจะเรียกมะม่วงแหม่มแก้มแดงก็ได้ ลักษณะก็รูปร่างก็ทรงหรือขนาดเนี่ยคล้ายๆก็อกล่องนะครับร่องบ้านเรานี่แหละแต่ไม่มีร่องนะครับ สีก็ถ้าสุกเต็มที่อย่างเงี้ย อันนี้คือสุกคาต้นแล้วก็ร่วงลงมาก็อย่างที่เห็นนะครับ เหลืองเหลืองด้านล่าง ข้างบนก็ออกสีแดงส้มสวย แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัว เมื่อวานเมื่อวานกำลังทำต้นไม้อยู่ หล่นตุ๊บมา ก็เลยเป็นนิมิตหมายอันดีที่เอามารีวิวกัน เป็นสายพันธุ์ที่มีมีในบ้านเรามานานนะครับ สีสวยนะผมชอบเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย อย่างผลไม้ที่ที่อร่อยเนี่ยที่เคยพูดเหมือนคลิปก่อนๆนะคือผลไม้ที่ ผลไม้ที่สุกคาต้นเนี่ยจะอร่อย อร่อยที่สุดนะครับ แต่มันก็มีปัญหาอยู่นิดนึง ติดอยู่นิดนึงคือ ถ้ามันสุกคาต้นเนี่ย มันก็จะถ่วงต้น เพราะว่าดึงอาหารเอาไปใช้ พวกน้ำตาลนะที่ที่ต้นไม้สังเคราะห์ได้เนี่ย ต้นแม่มันอะต้นแม่ของมะม่วงเนี่ยนะต้นมะม่วงก็คือต้องส่งอาหารมา เข้าไปในในผลที่กำลังจะสุกเนี่ย มันจะดึงอาหารเข้าไปเยอะเพื่อที่จะเป็นอาหารสำรองให้กับเมล็ดของมัน เพื่อจะทำให้ถ่วงต้นแต่รสชาติจะดีมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าขาดปุ๋ยนะครับ เพราะว่าผลไม้ที่ติดลูกเยอะๆเนี่ย รากจะทำงานหนักมาก จะไม่มีอาหารสะสมเลยก็คือผลิตได้นะลูกก็ดึงไปหมด รากไม่ทันกินเพื่อนหรอก เข้าเรื่องเลยดีกว่า ก็จะรีวิวให้ มะม่วงแก้มแดงสวยครับ ก็ทรงกำลังดีนะครับ กินคนเดียวไม่ต้องแบ่งใคร ขอปอกแบบฝรั่งนะครับ ไม่ต้องปอกแบบคนไทยนะ คือผ่าครึ่งเลย จะดูเนื้อก่อนนะมีเสี้ยนไหม อืม เสียงมีเสี้ยน เนื้อในสวยนะฮะ เหลือง เหลือง เหลืองจะออกส้มเลย เดี๋ยวลองชิมก่อน หอมครับ หอม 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 มีเสี้ยน แต่ไม่เยอะเท่าอกล่อง บาง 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 บางพัน ขอ ขออนุญาตชิมนะ อาจจะมีเสียงดังหน่อย เพราะความอร่อย อืม โอ้ผิดคาดนะเสี้ยนไม่เยอะนะแต่มีเสียงเสี้ยนที่ติดเมล็ดเมื่อกี้ แต่ในเนื้อเสี้ยนไม่เยอะครับ รสหวานมากอร่อย อร่อยเลยแหละ มัน มันเหมือนเรากินกินเยลลี่มันไม่เหมือนวุ้นนะ เนื้อมันจะ มันยายไม่ถูกอะต้องกินเอง ผมกินก่อน อืม อร่อยครับอร่อย เมื่อวานชิมปาล์มเมอร์ ถ้าเทียบกันผมชอบตัวนี้มากกว่านะ ขออีกครึ่งแล้วกัน เนื้อเนียนดีครับ เปอร์เซ็นต์เนื้อก็โอเคนะเหมาะสมกับลูกมันเม็ดเมล็ดไม่ใหญ่ เวลาตักเวลาก็มันก็ไม่มีเสี้ยนแต่ว่าเมื่อกี้เสียงเสี้ยนกับ ระหว่างเมล็ดกับเนื้อเนี่ยมีอยู่แต่ว่า เวลาเราใช้ช้อนตักหรือว่ากินเนี่ย ใช้ได้เลย อืม ขออนุญาตเสียงดังนิดนึงอร่อย ปลูกเองกินเองนักเลงพอครับอร่อยเนี่ยอันนี้เสี้ยนนะครับที่ติด ถือว่าไม่น่ารำคาญ โอเค อืม ไม่มีกลิ่นขี้ใต้นะอร่อย บางพันธุ์จะมีกลิ่นขี้ใต้ที่คนไทยจะไม่ชอบ อย่างมะม่วงไทยอินเดีย อืม ให้เป็นอาหารปลาไปก่อน เปอร์เซ็นต์เนื้อกับเมล็ด โอเคนะครับเมล็ดไม่ใหญ่มาก เป็นอีกสายพันธุ์ที่น่าปลูกนะ น่าปลูกผมยังไม่เคยกินดิบนะเพราะว่า ผมชอบกินมะม่วงสุกเพราะมะม่วงดิบกินแล้วท้องอืด อย่างเกี๊ยวเสวยแป้งมันเยอะท้องอืดแต่จะมีพันธุ์มีประมาณ สองสาม สายพันธุ์ที่ รู้สึกว่าแป้งมันน้อยกินท้องไม่อืดเดี๋ยวจะเอามารีวิวทีหลัง เพราะที่สวนมะม่วงเยอะหลายพันเก็บไว้นานนานแล้ว มีเยอะทั้งดิบทั้งสุกฮะ ก็ชอบทั้งดิบทั้งสุกแหละแต่ว่า บางอย่างถ้า ผมชอบกินสุกไงคนเพชรกินหวาน เดี๋ยวจะมารีวิวให้มีเห็นปลาอ่าไม่ใช่ปลาเห็นฟอร์จูนติดอยู่ลูกหนึ่ง ปีนี้ฟอร์จูนผมเสียบไว้ต้นหนึ่งหลายๆพันไงแล้วมีฟอร์จูนติดอยู่ ฟอร์จูนติดอยู่ลูกหนึ่ง กำลังรอมันสุกอยู่สีแดงใช่ ครับ วันนี้ก็ เอามารีวิวให้ดูก็ เป็นสายพันธุ์น่าสนใจนะครับ มะม่วงแก้มแดงหรือแหม่มแก้มแดงก็ได้ที่เขาชาวบ้านบางทีเขาเรียกกันแต่ ที่ผมได้มาจาก